แล้ววันนั้นเป็นอะไรทำไมไม่ตั้งใจเล่นลิเกวันนั้นเป็นอะไรฮะแล้วแปลกจังเลยเวลาแบบว่ามีแบบว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องหนูน้องๆสาวๆมาเนี่ยมาให้รางวัลน้องกฤษดาทำไมต้องมองเขาแบบว่าไม่ปล่อยเพราะอะไร เคลียร์ใจที่เอาบอกดิ
อะไร มองชอบมองอ่ะดิ
ฮะ
ชอบมอง
ชอบมองมองหรือหึงมือหึงเปล่า
ไม่หึง
จริงนะ ไม่หึงแน่นะ
ไม่ ไม่หึงแต่กูจำ
ไม่คุณ
<laughs> เอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นนะหยอกเล่น
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
หยอกเล่น
ไม่มีนะครับหน้าเวทีเราเล่นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเดี๋ยวหลังลงก็ไปตีกันเองไม่เกี่ยวกันนะครับเลย เอางี้ดีกว่าแม่คุณตั้งแต่เกิดมาผมเห็นคุณผมก็รู้ไม่มีผู้หญิงคนใดในโลกนี้ที่แต่งตัวได้สกปรกโสโครกเท่าคุณมาก่อน
ก็ไม่มีใครหน้าหมาหน้าเหม็นเหมือนมึงเหมือนกันนั่นแหละในโลกใบเนี้ย
อย่านะครับนี่ชลบุรีถิ่นผมนะครับชลบุรีนี่ถิ่นคุณหรือเปล่า
อ่า
ใครใครวะ มึงว่าใครอะ
ไม่ใช่เขาเดินผ่านเฉยๆ เขาเดินผ่านแล้วมึงก็ระแวงกูก็ระแวงเหมือนกันเลยว่ะ เอาไหนถิ่นมึงอันไหนอันไหนถิ่นเติ้ลขอเสียงขอเสียงให้เติ้ลหน่อย
ใครรักน้องเติ้ลขอเสียงหน่อยครับ
เฮ้ยมี
เห็นไหมเขารักกูแต่เขาไม่ค่อยพร้อมเพรียงกันเท่าไหร่
มี
ฮะ
แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ถิ่นกูนะ
เออไม่ใช่ถิ่นมึงเลย
แต่ว่าชลบุรีใครรัก ใครรักหนูขอเสียงหน่อย เออ <laughs> แต่ว่า
ชลบุรีนอกจากข้าวหลามก็มึงนี่แหละที่มีค่า
<laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่าได้ข่าวว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เมื่อกี้นี้ เอฟ ซี แฟนคลับทางเจ้าภาพเขาขอเพลงขึ้นมา
เอาได้สิ
เขาขอขึ้นมาสองเพลงแต่ทีนี้ถ้าเกิดร้องสองเพลงเลยเราก็กลัวว่ามันจะเสียเวลา
เออใช่
เขาขอเพลงพริกขี้หนู
พี่ขี้หนู
ฝั่งภรรยาขอพริกขี้หนู
เออ
ฝั่งสามีขอสิบหกปีแห่งความหลัง ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาถ้าเกิดคุณเก่งจริงคุณร้องเพลงพริกขี้หนูแต่ทำนองดนตรีสิบหกปีแห่งความหลังได้ไหม ลองไหมใครอยากจะรู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่าลองไหม
ลองลองดู
ลองนะลองลองดูนะเนื้อเพลงพริกขี้หนู ดนตรีทำนอง
ให้ให้กูร้องใช่ไหมเนี่ย
อ่ะสิบหกปีแห่งความหลังอ่ะคุณร้องเลย
พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู มันร้องว่าอะไรวะ มึงร้องให้กูฟังหน่อยได้ไหม
แม่พริกขี้หนูไงงั้นถ้าถ้าเกิดไม่งั้นสลับกันก็ได้เอาเป็นเนื้อเพลงพริกขี้หนูแล้วก็ดนตรีสิบหกปีก็ได้
ก็เมื่อกี้กูร้องกูเมื่อกี้
ฮะ
มึงเอาใหม่ที่มึงร้องใหม่ที่
ก็แม่พริกขี้หนูไง
มึงไงร้องให้กูฟังที
โถมึงแค่นี้เรามองไม่ได้
ทำไม่ได้วะ
ทำทำไม่ได้ใช่ไหม
มันยากอ่ะ
อ่ะดนตรีแม่พริกขี้หนูขึ้นเป็นไหม แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู หนึ่งวันทูทีมา สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังและยังขมขื่น สิบหกปี สิบหกเดือน สิบหกปี สิบหกวัน เดี๋ยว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 เอ้ย เรียกไอ้แนทมานี่มาให้กูเล่นจบไงมุกเนี้ย ไอ้แนทไปไหนจบไงมุกเนี้ยแนท แนทมาให้กูเล่นอะไรอ่ะ
เออ เออมันจบไงวะ
โอ้โหแม่งดีๆไม่ให้กูเอาอะไรมาให้กูก็ไม่รู้
เออ
ครับ
วิ ทุน
ขอบคุณมากครับ
แต่แต่กูเล่นเรื่องนี้กูของเล่นกูเต็มบ้านเลยดิ
เขาให้เขาไม่ได้ให้มึงเขาให้เตรียมการไว้เผื่ออนาคต
เผื่ออนาคตอะไรมึงอีกแก ชีวิตมึงไงนะไอ้เติ้ล นี่ดีกว่า
ใครก็ช่างให้เหรียญกูเนี่ยเป็นภาระ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก หนูฝากไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวหนูมาเอาคืน ฝากไว้ก่อนนะโอเคในนี้หนูฝากก่อนหนูมาเอา
โอ้เล่นไม่ได้ว่ะ เล่นไม่เป็นว่ะ
มันก็มันก็จุ่มน้ำยาดิ
อันนี้มีไหม
ไม่มี
อันนี้มี
อันอันเอาอันนี้อันนี้เล่นได้
อ่ะ คุณแม่ดีกว่า อ่ะเต้นนะ อ่ะ เอาไปเก็บด้วย เยอะ แม่เอาไปเก็บเองดีกว่า รู้แล้ว ไม่อยากจะเห็นหน้ากูไหมกูจะได้ไปตามหาหัวใจกูสักทีนึงอ่ะ ชีวิตมึงก็เสียเวลาชีวิตจริงๆเลยมาคุยกับมึงรูปร่างยังหมาเน่า หมาขี้เลือนหมาวัดก็ยังว่าได้
มึงสวยมากแหละ
กูก็สวยมากกูก็พอตัวกูชีวิตกูนั่นน่ะ
โถถ้าเกิดมึงสวยจริงแล้วป่านนี้มึงแฟนมึงเยอะไปแล้วโถคนลุมล้อมไปแล้ว
โอ้ กูเป็นคนรักเดียว
รักเดียว
กูเป็นคนรักเดียวใจเดียว
รักใคร
โน่นนะ
นู่นน่ะเหรอ
อืม
ตาเท่ากับรูมดนั่นนะ
โอ้โห มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยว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 
ทำไม
เดี๋ยวดิฉันก็ไปมึงโดนสตีนกูแน่ มึงโดนกูแน่
ไม่กลัวหรอก รูปร่างเกาหลีมึงดูไงเกาหลีกูดูไงก็จินซีฮ่องเต้ชิบหาย
อืมอืมอืมเดนพูด
หน้าแม่งไปทางจีนทั้งนั้นเลย
อืมพูดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ไปไปหาหน้ามึงก่อน
เกี่ยวกันดีกว่าสักเพลงหนึ่ง
ได้
เอาเพลงง่ายๆ
เพลงอะไรเอาง่ายๆเสียงกูไม่ค่อยมีรักเท่าไหร่
ใช่ใช่เหรอ
อืม
งั้นก็เอาเอาต่ำๆไม่ไม่ไม่ต้องอันนี้นะ
เออ
เอาต่ำๆดวงตาดวงใจระนาดขึ้นมา
มาตรฐานลิเกไทย
มึงเรียนเรามาจากกรมศิลป์ไหนวะ มันจะไปไหนนักหนาเนี่ยมันลำให้บัวป้า มันดวงตา
ฮะ
เนี่ย
ร้องว่า อะไรวะ
ไหนอะ
มึงร้องว่าอะไรวะ ร้องว่าอะไรวะ มึง ร้องว่าร้องว่า ร้องว่าอะไรวะ ไม่ได้คิดไม่ออกกันเลยวะ
เดี๋ยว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 
มันร้องว่า อะไรวะ
นี่ดีดีกูเล่นดีกูเล่นลิเกไม่ได้ เดี๋ยวกูเล่นลิเกไม่ได้ ทำไมมันเสียงไปอย่างนั้นอ่ะ
โอเติ้ล
ทำไมอ่ะ
ก็บอกอยู่
ทำไมอ่ะ
เสียงมันในนี่ไปมันต่ำไปเวลาร้องนั่นน่ะ
เหรอมันไม่เข้ากับแกเหรอ
คีย์มาตรฐานแล้วมันไม่ได้แล้ววะ
อันนี้ต่ำไปเหรอแล้วต้องต้องสูงอีกหน่อย
ต่ำ เอาสักสองคีย์ได้ไหม
อ๋อสูงอีกสองทีพี่ปาครับสูงอีกสองทีครับพี่ ขอโทษพอดีเออเออเพลงนี้ได้ไหม
แบบ
โอเค ดวงตาดวงใจขวัญฤทัยสุดที่รักพี่ ค่อยพูดจาพาทีขวัญฤดีดวงจันทรา
เออ น้องอะไรวะ ก็ร้องว่า ร้องว่าอะไรวะ มึงร้องว่าอะไรวะ
จะรู้ไหม
มึงร้องว่า มึงร้องว่าอะไรวะ มึงร้องว่า
เพลงนี้อะไรมีเนื้อเดียวเลย
มึงร้องว่าอะไรวะ
เนี่ย หยุดเนี่ยหยุดหยุด
อะไรวะ
เพลงอะไรไม่งชัดอยู่คำเดียวเอง ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะเจ้
ไม่ได้หรอกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเสียงอันนี้ตายต่ำ
อ๋อเสียงตายต่ำ
เขาเรียก เขาเรียกว่าตายต่ำ
อ๋อแสดงว่าออกไอ้นี่สี่ห้าหกใช่ไหมตายต่ำ
เออใช่ถูก
อะไรวะ ตายต่ำอ๋อคือต้องสูงกว่านี้หน่อย
เอาสักสามคีย์ได้ไหม
ลูกยอดเลยสูงสุดเลย อ่าลูกนั้นเลย
เออร้องอะไรวะ มันร้องว่าอะไรวะ มันร้องอะไรวะ มึงร้องว่าอะไรวะ ร้อง ร้องว่า อะไรวะ มันร้อง ร้อง อะไรวะ
ทีหนึ่ง
ได้
นับหนึ่งถึงสามหอมไหมนะ
โอเค
หนึ่ง สอง
สาม
ว้า
โอ้
กูไม่กลัว
กูมีพระ
กูไม่มี
นู่นใครเลยอ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
มี
ทีแรกครับอยากจะจีบมาเป็นแฟน แต่พอเห็นหน้าครับเหมือนหน้า